คุณรู้หรือไม่ครับว่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งมันไม่สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันเครื่อง fully synthetic อีกตัวหนึ่งครับน้ำมันเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic คุณอาจจะสับสนว่าเอ้ยจริงๆอะไรมันร้อยกว่ากัน ในท้องตลาดเนี่ยครับคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic คำว่า fully synthetic หรือคำว่า synthetic เทคโนโลยีเฉยๆอะไรพวกนี้ครับจริงๆมันเป็นเรื่องของคำที่เขาบ่งชี้หรือว่าเป็นคำทางการตลาดครับซึ่งในเนื้อของน้ำมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หรือผลิตมาจากส่วนที่ไม่ใช่สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้คำพวกนี้จริงๆแทบไม่เกี่ยวเลยจริงๆคือมันเป็นคำทางการตลาดที่ผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยอาจจะมีการแบ่งแยกหรือจัดเกรดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า โอเคตัวนี้นะเป็นสังเคราะห์โอ้แต่อันนี้คือ สังเคราะห์มากกว่าหรือ advance หรือสูงกว่านะครับบางครั้งมันมีส่วนผสมของ additive หรือหัวเชื้อที่เข้ามาปรับปรุงให้มันดีขึ้นด้วยไม่ใช่เพียงแต่ตัวน้ำมันพื้นฐานเกรดมันก็จะมีตั้งแต่หนึ่งไปถึงห้าถ้าเกิดเราใส่ ตัวพื้นฐานดีกว่าคุณภาพมันก็ขึ้นสูงกว่าวัตถุดิบที่นำมาผลิตเนี่ยน้ำมันพื้นฐานกรุ๊ปหนึ่งไปถึงกรุ๊ปห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องใช้น้ำมันกรุ๊ปสามขึ้นไป น้ำมันกลุ่มที่สามซึ่งมันผ่านการสกัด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 จนจนมาเป็นกลุ่มที่สาม มันมีเทคโนโลยีของมันในในในกระบวนการเชิงลึกลงไปอีก การปรับปรุงโครงสร้างโมเลกุลซึ่งตรงนี้ครับเป็นปัจจัยพื้นฐานที่น้ำมันเครื่องเนี่ยมีคุณภาพหรือด้อยคุณภาพก็สามารถเป็นจากนี้ได้อย่างเช่นน้ำมันตรงนี้ครับก็จะผลิตจากกรุ๊ปสามในวงการก็จะเป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้วว่าน้ำมันเครื่องกรุ๊ปสามเนี่ยก็คือเป็นน้ำมันเครื่องที่เมื่อนำไปเป็นพื้นฐานในการผลิตแล้วก็จะกลายเป็นน้ำมันเครื่องที่เป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัวนี้ น้ำมันเครื่อง synthetic ตีว่า synthetic อย่างนี้ผลิตจากอะไรฮะจริงๆแล้วผลิตจากกรุ๊ปสองครับตัวนี้ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ไม่ได้ผิดนะครับที่เขาตี synthetic เพราะว่าอะไรสารเพิ่มคุณภาพที่ไปเข้าไปปรับปรุงก็ทำให้น้ำมันเครื่องพื้นฐานจากกรุ๊ปสองเนี่ยปรับปรุงขึ้นไปเกือบจะเทียบเท่ากับพวกกลุ่มที่เป็นกรุ๊ปสามค่าดัชนีความหนืดต่างๆเนี่ยมันก็แทบจะได้เหมือนกับทางกลุ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับอันนี้ฮะ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เห็นไหมฮะบางคนเข้าใจครับยึดติดกับเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ จะต้องเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นแต่ทำไมตัวนี้ตี synthetic ก็บางครั้งก็เป็นการจัดเกรดของผู้ผลิตน้ำมันทั้งสองตัวเนี่ยคือค่าความหนืดเหมือนกัน แต่หลักๆของมันเนี่ยข้างหน้าจะเอาไว้ใช้ตอนที่สตาร์ทเครื่องหรือไว้ทนอุณหภูมิติดลบตัวหลังเอาไว้ทนเรื่องของเมื่อเครื่องยนต์เริ่มร้อนแล้วความหนืดของน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะได้ไม่เสียสภาพหรือเหลวเกินไปจึงต้องเอาเบอร์ข้างหลังเนี่ยครับน้ำมันพื้นฐานที่มีมีความหนืดสูงกว่าเนี่ยมาผสมเข้าด้วยกันให้มันเกิดความเหมาะสมไม่ว่ามันจะใช้คำว่าอะไรเนี่ยบางครั้งอย่างเงี้ยมันก็เป็นราคาที่ถูกลงถูกปะไม่ได้หมายความว่ามันใช้ไม่ได้ก็ถูกลงแต่คุณภาพมันก็ได้พอๆกันคือคือผมจะเน้นย้ำเลยว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยให้ใช้น้ำมันเครื่องที่เหมาะสม ไม่ใช่ใช้ตัวที่ดีที่สุด เทพที่สุดอ่าเราไม่เน้นเรื่องว่าจะให้ลูกค้าไปใช้ของแพง ให้ใช้ให้ถูกให้เหมาะกับงานกับรถ มันก็จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็อยู่ที่การใช้งานเลือกไปใช้กับรถอะไร กระเป๋าตังค์เราหนาแค่ไหน ก็ถ้ามัน save ได้ก็ควร save กับคุณภาพที่มันใช้ครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ข้อมูลดีๆ สามารถติดตามเราได้ที่ S-OIL THAILAND ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ